อยู่กันที่เวทีมวยราชดำเนินนับศึกเพชรยินดีประจำวันพฤหัสบดีที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่เอกของคู่ที่สองของรายการครับถ่ายทอดสดทาง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ น่าสนใจครับเป็นการปะทะกันระหว่างเพชรพนัสนออนุวัฒน์ยิมครับฝ่ายแดง หนึ่งร้อยสามปอนด์ครับ ส่วนคู่ต่อกรเขาวันนี้ครับ ยอดมวยรุ่นเล็กครับฉลามชลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ หนึ่งร้อยสามปอนด์เท่ากัน ฝ่ายแดงครับเพชรพนัสนออนุวัฒน์ยิมครับจากอุบลราชธานีน้ำเงินดี ฉลามชล สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับจากจังหวัดชลบุรี ไปดูผลงานในอดีตที่ผ่านมาของนักมวยทั้งคู่ครับ สองฟอร์มหลังของกางเกงสีแดงครับยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นครับแพ้ ที เค โอ ยกที่สองเหนือพยัคฆ์วอสังประภัยแพ้คะแนน ธีรพงศ์ ไตรศิรภพบ็อกซิ่งยิมครับ ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อสองมีนาคมที่ผ่านมา ต้องดูวันนี้ครับจะแจ้งเกิดได้หรือไม่ครับ ส่วนสองฟอร์มของกางเกงสีน้ำเงินครับยังกดคำว่า แพ้ไม่เป็นเช่นกันครับสองฟอร์มของเขา เอาชนะคะแนนเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไฟล่าสุดครับยังโชว์ฟอร์มสวยต่อเนื่องครับย้ำแค้น เพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทยที่ เวทีมวยชั่วคราวตลาด ดิวันรัชดาครับเมื่อ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาความได้เปรียบก่อนชกครับอยู่ที่มุมน้ำเงินครับ สิบเก้า ตีครับฉลามชล เบียดเข้าหาแล้วครับอาการ ของเพชรพนัสนี่เหมือนจะเจ็บต้นขาด้านซ้ายครับยัดเข่าซ้ายต้องดูยาวๆครับจะจบแบบไหนครับ ดันยัดเข่าขวา ล็อกล็อกเด้งเข่าขวาฉลามชลล็อกโอ้โหแกล็อกดอกนี้ ยัดเข่าซ้าย โอ้ เหมือนมีตำหนิครับที่ต้นขาด้านซ้ายครับแล้วมีอาการมีอาการ จะ ปิดบัญชีเลยหรือเปล่าครับฉลามชลเดินเข้าหาสับขาล่าง สับขาล่างแล้วก็ กรรมการต้องนับครับไม่ไหวครับโอ้โหกรรมการยุติการชกครับ เป็น โอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับสำหรับฉลามชล สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับเป็นฝ่ายเอาชนะ ที เค โอ ยกที่สองครับเพชรพนัส นออนุวัฒน์ยิมครับไปแบบเด็ดขาดสวยงามครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมคนรถดาวผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับกับทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ